การเข้าถึงพระ ไม่ใช่เข้าถึงยศตำแหน่งของพระยศตำแหน่งของพระนี่วัดอะไรกันไม่ได้ ที่ท่านมียศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่มีตำแหน่งใหญ่โตที่เป็นพระดีควรแก่การบูชาก็มีมาก ตัวมีตำแหน่งหน้าที่มียศถาบรรดาศักดิ์กลายเป็นเปรตของพระพุทธศาสนาก็มีไม่น้อย ฉะนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทเวลาที่จะบูชาพระ จงอย่ามองหน้าพระเฉพาะในยศถาบรรดาศักดิ์หรือตำแหน่งหน้าที่ ต้องมองดูความดีในเขตของพระพุทธศาสนาว่าพระประเภทนั้นท่านเป็นพระอย่างไร เป็นพระจริงหรือว่าพระปลอม พระจริงต้องเป็นพระอริยเจ้า ถ้าพระสมมุตินี่เราเรียกว่าพระปลอม และปฏิบัติตนเพื่อความเป็นพระอริยเจ้าก็ยังมีผลแห่งการบำเพ็ญกุศล หากว่าท่านทำตนเยี่ยงฆราวาสเมาอยู่ในลาภสักการะหรือในยศถาบรรดาศักดิ์ พระประเภทนี้ท่านบูชาเท่าไรท่านก็หาความดีไม่ได้ ถ้าว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทไปบูชาพระประเภทนี้เข้า ตัวท่านจะพบความดีได้ยังไง เพราะอะไรเพราะว่าตัวของพระเองในท่านก็ยังช่วยตัวเองไม่ได้ ไม่มีโอกาสจะช่วยตัวเองให้เกิดเป็นคนหรือเกิดเป็นเทวดาหรือเกิดเป็นพรหม ในเวลาท่านบูชาพระประเภทนี้เข้าท่านจะแนะนำให้ท่านทั้งหลายไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมหรือเกิดเป็นมนุษย์ได้ยังไง แต่ตัวของท่านเองตายจากความเป็นพระยังเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเป็นวินัยข้อบังคับ พระกับฆราวาสปฏิบัติไม่เหมือนกัน ฆราวาสทรงศีลห้าประการก็ชื่อว่าคุ้มตัวได้ แต่พระนี่มีศีลถึงสองร้อยยี่สิบเจ็ดสิกขาบท ที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงบัญญัติห้ามไว้ ถ้าละเมิดกฎกรรมใดๆถ้าเป็นกรรมเล็กน้อยก็ต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้ากรรมมากยิ่งกว่านั้นไปที่ฆราวาสถือว่าไม่เป็นไร พระก็ต้องลงนรก ตัวอย่างเช่นพระไปรักผู้หญิง ติดต่อกับผู้หญิงในฐานะที่เป็นคู่รักกันแบบนี้ลงนรกทันที